ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป Deck Profile วันนี้ก็ยังต่อเนื่องกับของใหม่ที่เพิ่งออกนะครับกับ Dimension Police นะครับผมนะ ก็ Dimension Police นะครับ วันนี้เป็นสายหนึ่งที่น้องๆเรียกร้องมาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสายแรกที่ทำให้ Dimension Police เล่นได้นั่นเองกับสาย Enigman นั่นเองนะครับนะก่อนอื่นอย่างเช่นเคยครับว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผมการจัด deck การจัด deck ที่แอดมินถนัดและเป็นทางเลือกให้กับน้องๆนะครับนะหวังว่าแบบเอ้ยพี่ของมันเหลือผมอยากได้อีก deck หนึ่งจากสายเนี้ยผมมี Dimension ทุกชุดเลยทำไงดี ก็อันนี้เป็นทางเลือกให้น้องๆแล้วกันโอเคมาแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือ sleeve บางอันเนี่ยใส่ไม่เหมือนกันต่างกันต้องขออภัยด้วยครับอันนี้มาเพื่อการถ่ายทำของพี่ไม่พอนะครับนะโอเค ตัวเริ่มนะครับก็จะเป็นตัวเริ่มของสาย Enigman นะครับที่มีไม่มีความสามารถ Forerunner นะครับคือถ้าตัวอื่น ride ทับก็ถอยไม่ได้ แต่ว่าจะมีความสามารถคือถ้าการ์ดเกรดหนึ่งที่เป็นร่างมัน ride ทับปุ๊บสามารถ search การ์ดเกรดสองตัวใน deck ขึ้นมือได้ทันทีนะครับก็เป็นตัวเริ่มของสายมันนั่นแหละนะครับนะ trigger นะครับก็จะมีคินะครับนะจะเป็นคิของ Enigman นะครับผมนะคิ Enigman ใบนี้นะครับมาจาก อี บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับมีความสามารถ Active จากใน soul นะครับนำการ์ดใบนี้ไปวางไว้บนสุดของกองการ์ดคุณ เลือก vanguard ที่มีคำว่า Enigman หนึ่งใบนะครับบวกอ่า สี่พัน นะครับและได้รับเทคเมื่อตีฮิตสำเร็จนะครับสามารถอ่าตี hit vanguard สำเร็จสามารถหงาย dam ได้หนึ่งใบนะผมแล้วก็สลับกองการ์ดก็คือถอดมันจาก soul นะครับนะไปวางไว้ top deck นะครับแล้วก็สลับ deck นะครับ van เราก็จะมีเทคอ่าบวก สี่พัน แล้วก็ตี hit หงาย dam นั่นเองถ้า van เราเป็น Enigman นะครับผมนะโอเค ต่อมาก็ยังเป็น trigger ครับเน้น deck Enigman จะเน้นกดมากๆเลยนะครับก็จะเป็นคิแปดนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายกับอีกสองอย่างที่เหลือเป็นดอสี่ฮิวสี่นะครับจะเป็นคิแปดดอสี่ฮิวสี่นะครับผมนะโอเคตามนี้นะขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งมาที่เกรดหนึ่งของเรากันนะครับนะเกรดหนึ่งของเรานะผมก็จะมีร่างหนึ่งของ Enigman นะครับนะที่มีความสามารถคือถ้ามี Enigman ตัวเริ่มอยู่ใน soul จะบวก สองพัน เป็นยืน แปดพัน แล้วถ้า unit นี้ลงช่อง rear guard นะผมสามารถทิ้งการ์ดเกรดสามบนมือแล้วหนึ่งใบ แล้วก็ search การ์ดอ่าที่ชื่อว่า Enigman อ่า Storm ได้นั่นเอง หรือว่าตัวหลักของชุดเก่านั่นเองนะครับนะต่อมาผม พี จี จี นะครับใส่สี่ใบเลย deck นี้ rear ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่เพราะว่า rear มันจะส่งพลังให้ van คนเดียวนะครับแล้วก็เลยใส่ พี จี จี ไปเพื่อจะไว้หงาย dam เพราะว่ากิน dam ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับผมนะนะครับสี่ใบต่อมา Commander Laurel อันนี้สรรพคุณรู้กันดีอยู่แล้วครับนะตี hit hit อะไรก็ได้นะครับผม rest unit สี่ตัวนะครับแล้วก็จับ van ลุกได้เองนะครับอนาคตอาจจะมีคำถามว่า พี่ถ้ามันโดนลิสต์ตรงลิติกอนาคตนะอนาคตนะ ถ้ามันโดนลิติกจะเอายังไงเดี๋ยวพี่จะบอกไว้ในคลิปนี้เลยนะครับนะสุดท้ายก็ตัวใหม่นะครับกับ Enigman Cloud นะครับ Enigman Cloud นะครับผมมี skill นะครับคือ auto ในช่อง rear guard นะครับผมอ่า soul blast หนึ่งเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง rear สามารถจ่ายค่า cost นะครับจ่ายค่า cost เปิดดู ห้า ใบจาก top deck นะครับผมค้นหาการ์ดที่เป็นเกรดสองหรือต่ำกว่าที่ชื่อ Enigman หนึ่งใบนะครับนะจากที่เปิดดูทั้งหมดนะครับแสดงและนำขึ้นมือคุณ จากนั้นสลับกองการ์ดนะผมนะและถ้าคุณนำการ์ดขึ้นมือด้วยวิธีนี้นะครับเลือกการ์ดหนึ่งใบในมือคุณนำเข้า soul นั่นเองก็เอามาเล่นกับคีนะครับให้คีมันวนเข้าไปใน soul ได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าตัวสมมติเราเร็วโดนเหลือใบเดียวอย่างเงี้ยนะครับก็ถอด Enigman Cloud กับไอเนี้ยออกอย่างละใบนะผมเราอาจจะไปใส่ทิ้ง stride หรือว่าเป็นตัวบาซูก้าที่ไว้ยิงพลังก็ได้เผื่อยิงให้ Enigman แค่นั้นเองนะครับนะทั้งหมดตอนนี้ สิบสี่ ใบตามนี้นะครับขออนุญาตเก็บแป๊บนึง มาที่เกรดสองนะครับผมนะเกรดสองก็จะใส่ของใหม่กันอย่างหนักๆนะครับนะของเก่าก็หนักพอๆของใหม่เลยนะครับใบแรก Cosmo Beast นะครับผมนะความสองบวก สี่พัน นะครับนะให้ unit หนึ่งตัวนี้ก็สามใบนะผมยืน แปดพัน เองนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นร่างเกรดสองของ Enigman นะครับรอบนี้เราใส่เต็มเพราะว่ามันจะมีตัวที่ต้อง Counter Blast เป็น Enigman ด้วยนะครับนะเราทำให้ต้องใส่ตัวร่างเกรดสองมันเต็มนะครับตัวนี้มันจะมีความสามารถคือ ถ้ามันมีเกรดหนึ่งอยู่ใน soul นะครับผมเอาผมนะครับมันจะบวก หนึ่งพัน กลายเป็นยืนหมื่นหนึ่งและถ้า ตัวนี้โจมตีนะครับ ถ้าพลังมันถึง อ่าหมื่นสามหรือหมื่นสี่วะ หนึ่งหมื่นสี่พันนะครับโจมตี hit vanguard จั่วได้หนึ่งใบด้วยนั่นเองนะครับนะก็มาปั๊มต้นเกมได้นะครับนะแล้วก็สุดท้ายนะครับกับ Enigman Night Sky นะครับผมกับตัวนี้เลยนะครับ ที่มีความสามารถ Active นะครับ One per turn Counter Blast หนึ่งการ์ดที่มีชื่อว่า Enigman นะครับ เลือก Vanguard คุณที่ชื่อ Enigman หนึ่งใบนะครับบวก สี่พัน จนจบ turn นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มพลังคือจะขึ้นเป็นใครก็ได้นะครับนะ อาจจะแบบเฮ้ยการ์ดไม่มีต้องยอมสละเป็นตัวนี้ หรือถ้ามีก็เป็นตัวนี้ก็ได้เป็นใครก็ได้นะครับ แล้วมันออกมาเพื่อซับให้ตัวนี้มันเล่นง่ายนะครับ เพราะว่าถ้ายืนตรงเกตปุ๊บไอ้นี่ความตัวบาร์หนึ่งปุ้งนะครับบวก สี่พัน สบายๆครับตีฮิตยังได้จั่วอีกนะครับนะโอเค มาถึงเกรดสามของเรานะครับนะเกรดสามก็จะเป็นตัวเก่าของเราก่อนนะผมกับ Enigman Storm นะครับผมนะถ้ามีร่างเกรดสองมันอยู่ใน soul มันจะยืนบวกอีก หนึ่งพัน เป็น หมื่นหนึ่งพัน นะครับแล้วก็มีความสามารถคือเมื่อ unit โจมตีในช่วง Battle Step ถ้าพลังของตัวนี้นะครับเป็น หมื่นห้าพัน นะครับ unit นี้จะบวกหนึ่งคีนั่นเองนะครับก็เท่ากับว่ามันต้องยืน อ่าด้วยพลัง หมื่นหนึ่งพัน และถูกบวกพลัง สี่พัน จะถึงเลย แต่ถ้ามันเกิดไม่ตรงสายนะครับ มันก็อาอาจจะพลังต้องบวกถึงสองครั้งอะไรอย่างนี้นะครับนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ จะกดคิกันกระจายตั้งแต่ต้นเกมได้เลยนะครับ ต่อมานะผมกับอีกใบหนึ่งที่เป็นของใหม่เรานะครับกับ Enigman Tornado นะครับผม Enigman Tornado นะครับผมมีความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard นะครับผมนะเมื่อเริ่มต้นอ่า เมื่อเริ่มต้น Attack Step นะครับ ถ้า unit นี้มีพลังโจมตีถึง หมื่นเก้าพัน หรือสูงกว่านะครับผม จนจบ turn unit นี้จะได้รับความสามารถคือ auto ในช่อง vanguard counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือคุณ สอง ใบนะครับผมนะ แล้วก็หาอ่าเมื่อ unit โจมตี hit vanguard นะครับ สามารถเลือกการ์ด ที่ชื่อว่า Enigman Storm หนึ่ง ใบนะครับจากใน soul คุณนะครับ ride และ stand นะครับผม ถ้าทำอ่า เลือก vanguard อ่าของคุณหนึ่งใบอ่ะ unit นั้นจะบวก หมื่น ด้วยนั่นเอง ก็คือยังไงถ้ามันเกิดโจมตีฮิตนะครับผมนะแต่ตอนโจมตีมันต้องมีพลังถึง หมื่นเก้าพัน นะครับแล้วมีตัวนี้อยู่ใน soul นะครับสามารถเอามันกลับขึ้นมา ride ได้เปี้ยง พอ ride ไปเปี้ยงปุ๊บตัวนี้จะเมื่อตีฮิตก็จะทำงานนะครับสามารถตีแล้วก็กดอ่ากดเทคมันได้นะครับนะพอกดเทคปุ๊บก็จะเป็นสองคีนะครับผมตัวนี้ก็ทำให้แบบตีได้สองรอบนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีเทคล่างนะครับผมเทคล่างก็จะมีความสามารถคือ Active นะครับในช่อง vanguard ครับเลือกการ์ดที่มีคำว่า Enigman ในอ่าในชื่อหนึ่งใบบนมือคุณนะครับนะนำเข้าสู่ soul unit ที่บวก สี่พัน จนจบ turn คือยังไงก็เอาตัวนี้เข้า soul ได้ ถ้ายืนตัวนี้ปุ๊บอาจจะเอาใบนี้เสียบเข้า soul ทำให้มันบวกไป สี่พัน แล้วเอาตัวอื่นมากดพลังให้มันอีก สี่พัน มันก็เป็น หมื่นเก้าพัน นะครับมันคือมันกดพลังง่ายมากแล้ว skill มันไม่ติด gen บง gen break อะไรเลยนะครับนะโอเคอย่างละสี่ใบนะครับ สุดท้ายนะครับกับ stride ที่แนะนำก็จะเป็น X Tiger สี่ใบนะครับเหตุผลที่ใส่ X Tiger เพราะว่าเอ่อมันไม่กิน blast นะครับนะแล้วก็จะเป็น Blizzard สามใบนะครับเมื่อตี van counter blast หนึ่งหงายอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะบวก ห้าพันจำนวนการ์ดที่หงายใน G Zone ก็เอามาช่วยเร่งให้ X Tiger มันปั๊มพลังได้นะครับแล้วก็ Pretty Cat นะครับผมอีกใบหนึ่งนะครับจริงๆจะไปใส่ Omega อ่าที่เป็นของ stride ไดเมนตัวลดพลังตัวนั้นก็ได้แต่ว่า Pretty Cat มัน counter blast หนึ่งแต่มันตีถึง สามสิบเจ็ด มันก็เอ่อง่ายกว่านะครับนะมันบอกพอ Pretty Cat จะมีความสามารถคือ Active ในช่อง vanguard Once per turn counter blast หนึ่งเมื่ออยู่ในนี้โจมตีนะครับเป็น สามหมื่นสี่พัน หรือสูงกว่านะครับสามารถจ่ายค่า cost ก็คือถ้ามันรวม boost นะครับไอตัวนี้จะรวม boost ก็ง่ายๆกว่าครับนะไว้ชดช็อตอ่ากดช็อตเผลอได้นะครับนะหรือจะเป็น X Tiger ก็ได้ วิธีการเล่นนะครับผมนะก็ อย่างที่บอกไปครับนะถ้าสมมุติ perfect perfect เลยก็ ride ปุ๊บตรงสายนะครับ ตรงสายเราก็จะไป search Enigman Wave นะครับผมในกองเราหนึ่งใบขึ้นมือเลยนะครับนะโอเคขึ้นมือปุ๊บนะครับ turn ที่สองเราก็ทำการ ride เป็น Enigman Wave ได้นะครับนะอาจไอตอนระหว่างก่อนจะ ride เป็น turn สองเนี่ยเราอาจจะรับสักหนึ่ง dam นะครับถ้าโชคดีเป็น dam ที่เป็น Enigman นี่จะดีมากเลยนะครับนะโอเค พอเรา ride ปุ๊บนะครับมันจะมี สอง วิธีในการปั๊มพลังตอนเกรดสองคือหนึ่ง counter blast หนึ่งการที่ติดชื่อ Enigman และให้นี่ มันจะขึ้นเพราะมันตรงสายแล้วมันจะเป็นหมื่นสี่ตีฮิตมันจะได้จั่วมันจะกดดันนะครับนะหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าเกิดมันไม่มีนะครับนะแต่เราเกิดมี Critical กับ อ่ ตัว Enigman Cloud อยู่บนมือนะครับผมนะก็ อาจจะใช้เทคได้นะครับ อาจจะลง Enigman Cloud มาต่อ boost นะครับ แล้วก็ Soul Blast หนึ่งเกรดศูนย์มันไม่มีประโยชน์แล้วครับ Soul Blast ทิ้งไปก็ได้นะครับ Soul Blast หนึ่งเสร็จปุ๊บเปิดการ์ดห้าใบจาก top deck ครับเปิดปั๊บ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 หาการ์ดที่ติดชื่อ Enigman หนึ่งใบขึ้นมือ จะเอาไอ้ใบนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเนี้ยมันยืนหมื่นอยู่แล้วมันแค่มันมีร่างเกรดหนึ่งอยู่นะครับผมนะจะเอาใบนี้ก็ได้ถ้าเปิดเจอใบนี้เอาใบนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับนะ ก็แสดงแล้วก็นำขึ้นมือคุณนะครับ ถ้าทำก็เลือกการ์ดหนึ่งใบบนมือคุณเข้า soul จะเข้าอย่างนี้ก็ได้ครับ ง่ายๆ พอเข้า soul ไปเสร็จปุ๊บนะครับนะอ่า เราก็จะสามารถใช้ skill ครับ เอาตัวเนี้ยนะครับ ไปแปะไว้บน top deck นะครับผม แล้ว van ก็จะบวก สี่พัน แล้วได้รับ text อ่าตีฮิตจะได้หงาย dam นะครับ แล้วก็สับ deck สับ deck สับ deck นะครับ การเป็นว่ารีดของออกมาได้ด้วย แล้วก็บวกพลัง แล้วมันจะกลับไปตี แค่นี้ก็จะทำให้มันเป็นหมื่นสี่ สองหมื่นหนึ่งแล้วนะครับ ตีฮิตได้จั่วได้หงาย dam นะครับผมนะ ถ้าสมมติมีต้องมีการใช้ dam นะครับนะจริงๆเอาแค่จั่วเทคจั่วก็พอ โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะครับในช่วงอ่าเกรดสองนะครับ เนื่องจากว่า deck มันเป็น deck ที่ค่อนข้างเน้นเร็วนะครับ ต่อมานะครับผมนะ ถ้าเราเกิดว่า มี Enigman อ่า Tornado เราจะต้อง ride เป็น Enigman Tornado ก่อนนะครับ เพราะว่า skill มันเนี่ยมันไม่ติดอะไรเลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะและทีนี้เราก็ต้องทำการปั๊มพลังให้มันอยู่ดีครับนะตอนตีมันต้องบวกพลังอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเรามี Enigman Cloud อีกเราก็ทำเหมือนเดิมครับนะ เปิดปึ๊บปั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 ๊บนะครับ เกิดว่าเฮ้ย เปิดปุ๊บ เราต้องการใบนี้ขึ้นมือก่อน เพราะว่าเราจะใช้ text ของ Enigman Storm นะครับอ่ะเปิดปุ๊บอ่ะโอเคใบนี้ขึ้นมือ เกิดโชคดีนะครับ ในมือเรามีการ์ด อ่า critical ที่เป็น Enigman อีกนะครับ ก็เอาสับเข้า soul ไปนะครับ กลับเข้า soul ไปปุ๊บอย่างนี้นะครับนะ แล้วก็ อ่า อาจจะวาง ตัว boost หรือตัวอะไรก็ได้นะครับนะ มือมันอาจจะไม่บล็อกอย่างนี้ตลอดหรอกนะครับ แต่ก็เป็นวิธีการหนึ่งแล้วกันเอาง่ายๆอ่ะเสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็จะใช้ text Enigman Storm ก่อนนะ ที่เป็น text Active นะครับ ในช่อง Vanguard เลือกการ์ดที่ชื่อ Enigman หนึ่งใบในมือคุณนำเข้า soul แล้วมันจะบวก สี่พันปุ๊บ เอาอันเนี้ยที่เรา search ได้จากไอเนี้ยเข้า soul นะครับนะ แล้วก็ไอเทคที่เราเอาเข้า soul จาก Enigman Cloud ถอดออกแล้วไปวางบน top deck ปุ๊บสับ deck ตี hit ได้อ่าหงายหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับนะ โอเคก็ทำประมาณนี้นะครับนะเมื่อกี้ลืมลืมถอด soul ขออภัย เมื่อกี้ลืมถอด soul โอเค ประมาณนี้ปุ๊บ ทีเนี้ย ตัวเนี้ยมันยืนหมื่นหนึ่งมันบวกสี่พันจากอะไรจาก skill ตัวมันเองที่มันเอา Enigman หนึ่งใบเข้า soul เอานี้เข้า soul ไป นะครับ แล้วก็ skill ของ อ่า ตัว critical ที่เอากลับไปได้หงาย dam นะครับทีนี้เล่นแค่นี้ก็พอจริงๆถ้ามันได้ commander รอเลยอีกมันจะเก่งนะแต่ว่าพี่ว่าคงจะเป็นไปได้ยากเพราะว่ามันจะ burn มือตัวเองค่อนข้างเยอะ เราวันนี้ตีอัด van เลยถ้า ride สามก่อนปุ๊บตีอัดไปเลยอันนี้หมื่นเก้าโอ้ยังไงเขาต้องขออย่างต่ำคือหมื่นห้าหนึ่งได้อยู่แล้วนะครับสองหมื่นก็สองได้นะครับนะบวก boost อีก เจ็ดพัน นะครับเป็น สองหมื่นหก โอ้โหต้นเกมตี สองหมื่นหก พัน โอ้ถ้าไม่มี พี จี ปาต้นเกมนี่ค่อนข้างหนักนะครับนะเกิดโจมตีฮิตนะครับผมนะเกิดโจมตีฮิตเสร็จปุ๊บ เราก็ทำเอาก็ทำการเลยเพราะว่าตอนนี้มันบวกหมื่นบวกคีไปแล้วนะครับนะเราทำการ counter blast หนึ่งแล้วก็ soul blast หนึ่ง soul blast ล่างมันทิ้งไปเลยก็ได้นะครับนะ เอามันกลับขึ้นมาเปี้ยง มันก็จะลุกขึ้นมาใหม่ แค่นี้เองนะครับจริงๆเราก็สามารถ counter blast หนึ่งโยนให้มันอีก สี่พัน ได้นะหมายถึงตัวทอร์นาโดตอนแรกนะครับนะ เปี้ยงปุ๊บ อันนี้ก็ตีอีกทีหนึ่งด้วยพลัง สองหมื่น เพราะมันบวกหมื่นให้มีสองคีย์ครับง่ายๆแค่นี้เอง มีสองคีย์เลยนะครับนะอาจจะได้ที่มันต้องโยนข้างก็ต้องโยนให้ข้างไปแหละนะครับนะแต่ทำอย่างเงี้ยปุ๊บมันจะทำให้ว่าต้นเกมมันจะเดินเกมเร็วกว่าคนอื่นนะครับแล้วมันตีมันจะสามารถอ่าเล่นเกมได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับนะแล้วก็อ่าข้างเนี้ยก็ตีนะครับได้ trig อะไรก็โยนให้ข้างนี้ไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าเป็นอะไรที่โจมตีได้ง่ายนะครับนะโอเคนะครับจบ turn ก็ ปล่อย ตายหรืออะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันจะยืนลำบากหน่อยจริงๆต้องกะ soul นะมันไม่ต้องถอดตั้งแต่แรกก็ได้อันนี้คือบ้าพลังไปหน่อยถอดตั้งแต่แรกเลยนะครับนะ โอเคก็กะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนะใน turn ต่อไปนะครับถ้าเรารู้แบบว่าเขายังไม่มี พี จี หรือยังอยากใช้เทคใช้อะไรอีกนะครับนะก็หรือเราไม่อยาก stride หรือว่าอะไรหรือเขากักเกตก็ตาม ก็สามารถถ้ามี Enigman Tornado ก็สามารถ ride ลงไปได้อีกนะครับแล้วก็อ่าทีนี้เราอาจจะแบบเถื่อนๆหน่อยนะครับเราต้องการปั๊มพลังนะครับเราอาจจะ counter blast หนึ่ง van เราบวก สี่พัน นะครับนะแล้วก็ทีนี้อ่ะเถื่อนรอบนี้เราเถื่อน มี commander รอเร็วเราก็ลง commander รอเร็วครับแล้วก็เอามือเรา counter blast เอาเข้า soul ไปบวกให้ van อีก สี่พัน จริงๆเอาตัวไหนที่ชื่อ Enigman ก็ได้แหละเข้าเข้า soul ไปเถอะนะครับนะ อ่าขออภัยต้องเป็นตัวไม่ใช่ตัวนี้สิ ต้องเป็นตัวเกรดสองถ้ามันเกิดมีกลับมาบนมือเพราะเมื่อกี้เราเสีย ตัวมันไปแล้วนะครับมันก็จะ counter blast หนึ่งนี่เป็นสี่นะครับผมนะจะลงอีกข้างหนึ่ง counter blast อีกหนึ่งเป็นสี่ นะครับนะก็เป็นทอร์นาโดใหม่นะครับทีนี้ปุ๊บ ถ้าเรารู้ว่าเขาเป็น deck ใหม่หรือว่าเขาไม่พอการ์ดข้างแน่ๆอย่างเงี้ยมันก็จะอันนี้เป็นหมื่นเก้าใช่ไหมเป็นหมื่นเก้าอาจจะยังไม่ boost หมื่นเก้าโจมตีข้างถ้าข้างเป็นเกรดสองหรือเกรดหนึ่งเนี่ยพลังไม่สูงกว่าเก้าพันมันต้องขอขึ้นหมื่นห้าแล้วถ้าเขาการ์ดไม่ได้เนี่ยมันจะสบายเลยหมื่นเก้าปุ๊บเช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บอัดพลังใส่ van ไปนะครับแล้วพออัดพลังใส่ van เสร็จปุ๊บนะครับอ่ะเมื่อตี hit อ่ะ rest หมด rest หมดนะครับ rest สี่ใบ stand กลับขึ้นมานะครับได้ trig อะไรก็อัดให้ van ไปนะครับถ้าตีข้างฮิตปุ๊บ พอลุกขึ้นมาอย่างนี้อ่ะถ้าเกิดไม่ได้ trig เลยก็เหมือนเดิมครับมันก็คือ สองหมื่นหกพัน van นะครับ สองหมื่นหกพัน van แค่นี้เองนะครับเกิดโจมตีปุ๊บ โจมตีไปเกิดฮิตนะครับ ก็ใช้เหมือนเดิม counter blast หนึ่งนะครับ แล้วก็ soul blast หนึ่ง ปุ๊บจากใน soul กลับขึ้นมา ride อ่า ทีนี้มันยืนสองมันมันยืนสองหมื่นหนึ่งด้วย เพราะว่าใน soul เราเมื่อกี้ยัดเกรดสองกลับเข้าไป ในกรณีที่มือป๊อกนะ มันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้ทุกรอบอย่างที่พี่บอกนะครับ ตีได้อีกทีหนึ่ง ก็เท่ากับว่าใน turn หนึ่งมันจะเล่นตัวได้สามครั้งเลยนะครับนะ เอานี่ตีข้างนะครับ ตี van ตี hit ปุ๊บปล่อยปล่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ว่ากรณีนี้คือ combo ที่สูงสุด ไม่ได้ combo ที่มันจะเกิดได้ทุก turn นะครับ แต่ว่า Enigman ก็เป็นเซตหนึ่งที่พี่มองว่าเออ มันก็กดได้นะครับนะ โดยมันก็ยังเล่นในรูปแบบที่ว่า van เก่งอยู่ตัวเดียว เช่นเคยคือเอา rear มานั่งปั๊มพลังให้ van แต่ว่ามันดีที่ว่ามันใส่คอสโมบีคเพื่อกันแบบว่าไม่ขึ้นเฉยๆ อยากให้มันมีตัวปั๊ม สี่พัน เยอะๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันก็ช่วยได้เยอะ แต่ว่ามันต้องวางหลายตัวแค่นั้นเอง นะแต่มันเป็น active นะมัน once per turn ปุ๊บ อันนี้อาจจะกิน soul ไปนิดนึง แต่ก็สามารถหาตัวดีๆ อย่างเงี้ยออกมาเล่นได้ จริงๆ เนี่ยก่อนตีอย่างเงี้ยเราสามารถเอาเนี่ยยัดเข้า soul แล้วก็กลับไปได้นะ เพราะว่า text Storm เนี่ยมันยัดเข้า soul ได้ก็คือ มองง่ายๆ มันจะเหมือนเป็น loop ที่ทำได้เรื่อยๆครับสำหรับ Enigman แล้วมันจะกดพลัง เขาไปเรื่อยๆ เพราะว่าตัว deck มันอะอย่างที่บอกไปมันไม่ติด gen break นะครับ และจริงๆ พี่จะไม่พูดถึง stride เลยเห็นไหมเพราะว่า stride ทำไม stride ก็คือก็เอาเกรดสามทิ้ง แล้วก็วาง stride ทับ แล้วก็ตี เพราะมันก็เหมือน clan อื่นนะครับ มันปั๊มพลังอาจจะปั๊มพลังไม่ได้ก็เล่นบิสซาดนะครับ เล่นบิสซาดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอเล่นบิสซาดได้ปุ๊บนะครับ ในปลายเกมก็อาจจะเอาไทเกอร์ X Tiger ออกมา stride แล้วก็หงายตอนตีก็หงายบวกคิอะไรไป ก็เอาง่ายๆครับมันตีมันก็มีคิเรื่อยๆนั่นเองนะครับ แต่อย่างที่บอกไปมันจะจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกรอบ อันนี้คือการที่พี่จัดให้ดูและเป็นแนวทางการจัดเฉยๆ ก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะ แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป deck profile ดีๆอย่างนี้ให้ดูอีกแน่นอน สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น ห้า ผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการ วันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิป deck profile หน้าพวกเราจะเป็นอะไรก็ตามดูกันแล้วกันสวัสดีครับ